เคยไหม ตื่นขึ้นมาและถามตัวเองว่า เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไร ทุกคนเกิดมา แต่ไม่ใช่ทุกคน ที่จะตื่นรู้ว่าเกิดมาทำไม และนั่นคือสาเหตุที่เรายังมีความทุกข์ ทั้งที่เราพยายามทำดีที่สุด พระพุทธเจ้าสอนว่า ชีวิตนี้ไม่ได้ต้องการความหมายใด นอกจากการตื่นรู้ในความจริง เราไม่ได้เกิดมาเพื่อร่ำรวย เพื่อมีความรัก หรือเพื่อมีชื่อเสียง แต่เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ความทุกข์ ฟังดูน่ากลัว แต่ถ้าคุณเข้าใจว่าความทุกข์คือครูคนหนึ่ง คุณจะเริ่มเห็นว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต เข้ามาปลุกให้คุณตื่นรู้ เพราะเมื่อคุณตื่นรู้ว่าทุกสิ่งเกิดขึ้นและดับไป ทุกคนเปลี่ยนแปลงได้ทุกขณะ คุณจะเบาลง เบาจากความยึดมั่น เบาจากความต้องการควบคุมในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ชีวิตไม่ได้มีไว้เพื่อหาความสุข แต่ชีวิตมีไว้เพื่อเห็นความทุกข์จนหมดทุกข์ เหตุผลที่เรามีความทุกข์ไม่ใช่เพราะชีวิตยาก แต่เพราะเราไม่เข้าใจความจริงของมัน ความทุกข์ส่งมาเพื่อสอนให้เรารู้ว่า สิ่งใดที่เรายึดไว้แน่นเกินไป สิ่งนั้นจะทำให้เราเจ็บปวดที่สุด โลกใบนี้คือภาพมายา ไม่ใช่เพราะมันหลอกเรา แต่เป็นเพราะใจเราไปหลงมัน มีคนชมเราก็ดีใจ มีคนด่าเราก็ทุกข์ใจ แต่ถ้าเรามีสติมากพอ เราจะเห็นว่าทั้งเสียงชมและเสียงด่านั้น เกิดขึ้นและดับไปในทันที ไม่มีคำใดที่คงอยู่ตลอดไป มีแต่ใจเราที่เก็บไว้จนเป็นพิษกับตัวเอง นี่คือภาพมายาที่ทำให้เราหลงคิดว่า สิ่งภายนอกคือชีวิตจริง ทั้งที่ในความจริง ชีวิตจริงอยู่ในใจของเรา ใจที่ยังมีความหลง จะวิ่งหาความสุข เหมือนคนที่วิ่งตามเงาตัวเอง ยิ่งวิ่งไล่ยิ่งเหนื่อย ยิ่งไขว่คว้ายิ่งว่างเปล่า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ผู้ใดเห็นความไม่เที่ยง ผู้นั้นเห็นธรรม เมื่อคุณเห็นความไม่เที่ยงได้จริง คุณจะปล่อยวางกับสิ่งที่ยังยึดติด เคยสังเกตไหม ทำไมเรามีความต้องการมากขึ้น ไม่รู้จักคำว่าพอ เราอยากได้ เพราะกลัวขาด เราอยากชนะ เพราะกลัวแพ้ เราอยากมีคนรัก เพราะกลัวอยู่คนเดียว ทั้งหมดนี้คือความกลัว กลัวไม่ได้เป็นคนสำคัญ กลัวไม่ถูกยอมรับ แต่ในความจริง คุณเพียงแค่เห็นใจตัวเอง รักตัวเองให้มาก แค่นี้ก็เพียงพอ ความทุกข์ในชีวิตไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เกิดจากความคิดของเราที่มากเกินไป คนพูดไม่ดีใส่เราเพียงครั้งเดียว แต่เราคิดซ้ำเป็นร้อยครั้ง สุดท้ายไม่ใช่คำพูดนั้นที่ทำร้ายเรา แต่คือใจเราที่ไม่ยอมปล่อยวาง ถ้าเราหยุดคิด หยุดตอบโต้ คุณจะเห็นว่าความทุกข์มันหายไปเอง โดยไม่ต้องพยายาม ใจที่สงบไม่ใช่ใจที่ไม่มีปัญหา แต่คือใจที่ไม่ถูกรบกวนด้วยปัญหา การฝึกเห็นความทุกข์ คือการฝึกอยู่กับความจริง เหตุผลที่เราไม่เห็นธรรมะ เพราะเราเห็นแต่ตัวเอง ความทุกข์เกิดจากคำว่าของเรา นี่ของเรา นั่นของเรา นี่ความคิดเรา นั่นคนของเรา แต่เมื่อเราตายไป สิ่งที่คิดว่าเป็นของเราไม่ตามเราไปด้วย ร่างกายนี้ก็คืนสู่ดิน ทรัพย์สินนี้ก็คืนโลก ชื่อเสียงก็คืนสายลม มีแค่เวรกรรมที่เราสร้างไว้ที่ตามเราไป คนส่วนใหญ่ใช้ชีวิตเพื่อหาทางออก แต่คนที่ตื่นรู้ เห็นว่าชีวิตนี้ไม่มีทางออก แต่มันคือบทเรียน ทุกเหตุการณ์ที่คุณเจอไม่ใช่เรื่องบังเอิญ บางคนเข้ามาเพื่อสอนให้คุณมีความรัก บางคนเข้ามาเพื่อสอนให้คุณปล่อยวาง ความทุกข์ที่คุณเจอ ไม่ได้เข้ามาทำร้ายคุณ แต่มาให้คุณตื่นรู้จากการยึดมั่น เมื่อคุณมองเห็นความไม่เที่ยงอย่างแท้จริง คุณจะเริ่มเข้าใจว่า สิ่งที่คุณพยายามยึดไว้มาทั้งชีวิต ไม่มีสิ่งใดยึดไว้ได้จริง เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นแค่ชั่วคราว ความสุขก็แค่สายลม ความทุกข์ก็แค่สายลม แต่เรานั่นแหละ ที่หลงคิดว่ามันคือของเรา คนส่วนใหญ่คิดว่า เราต้องสร้างความสงบในใจเราขึ้น แต่ความจริง ความสงบในใจมีอยู่ตลอด แค่เราหยุดทำเรื่องวุ่นวาย เมื่อเราปล่อยวางในทุกสิ่ง ใจของเราจะกลับสู่สภาพเดิม ใจเราจะสงบ สว่าง และบริสุทธิ์ คุณจะเห็นว่า ความทุกข์ไม่เคยมีอยู่จริง มันเกิดขึ้นเพราะความคิดของเรา และเราเชื่อในความคิดนั้น ความทุกข์ไม่ได้มาจากสิ่งที่คนอื่นทำ แต่มาจากสิ่งที่เราคิดตาม ถ้าใจเรานิ่งพอ เราจะเห็นความคิดเกิดขึ้น เห็นมันเปลี่ยน และเห็นมันดับไป พระพุทธเจ้าตรัสว่า เรารู้แล้วจึงไม่ต้องเกิดอีก หมายความว่า เมื่อเข้าใจธรรมะอย่างแท้จริง มันจะไม่สร้างเหตุให้ต้องเกิดอีกต่อไป ตลอดทั้งชีวิต เราตามหาความสุข แต่ความสุขที่แท้จริง อยู่ภายในใจของเราเอง สุดท้ายคำถามที่ถามว่า เราเกิดมาทำไม เราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ความทุกข์ เพื่อรู้ว่าทุกสิ่งบนโลกใบนี้ ไม่ใช่ของเรา เพื่อเห็นว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ปลายทาง แต่อยู่ตรงนี้ ขณะนี้ ขณะที่เรารู้ตัว และปล่อยวางได้ หากคุณกำลังมีความทุกข์ อย่าหนีมัน เพราะมันคือประตูที่พาคุณกลับสู่ความจริง และคุณจะรู้ว่า ไม่มีอะไรต้องแก้ไข ไม่มีใครต้องชนะ มีแต่การเข้าใจ และปล่อยวาง ขอให้ทุกคนตื่นรู้จากความทุกข์